จากการได้อ่านบทสวดมนต์แปล ได้เห็นว่าความหมาย ของบทสวดมนต์ส่วนใหญ่ที่เราสวด ออกไปทางสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ บทสวดมนต์เหล่านี้ใช้คำสอนหรือ แก่นสารของพุทธศาสนาหรือไม่ ถ้า ไม่ใช่ ขีดเส้นใต้ ทำทำไมเราถึงสวดบทเหล่านั้นเป็นหลักสวด ให้ค่ะ คือ <laughs> ในในในบทสวดมนต์อย่างธรรมะเช้า เป็นต้นก็ บทแรกก็มีสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ละคำ ที่เราสวด มันมีความหมายที่ลึกซึ้ง แต่ว่าในบท บทต่อที่ธรรมะเช้าแปล เราก็มีการ การสวดเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เรื่องทุกข์การดับทุกข์ เป็นต้นซึ่งก็เป็น หลักคำสอนสำคัญสำคัญ ทีนี้เรา เราก็อยู่ด้วยกันแค่ วันสองวันในสวดมนต์เล็กๆน้อยๆถ้าเราดูใน ในหนังสือสวดมนต์ ก็จะได้อ่าน คำสอน มากมายที่เราไม่ได้สวดกันสองวันที่ผ่านมาที่มีคำสอนสำคัญสำคัญอยู่ แต่ว่าการ การกล่าวสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นจุดเริ่มต้นพวกเราก็ก็เพิ่งเริ่มต้นฮะ เราจะไปเราไปสวด เรื่องธรรมะสูงๆก็ได้แต่ว่าเราจะไม่รู้ความหมายถึงจะแปลก็ไม่รู้ความหมาย แต่รู้ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมสวดคนบางทีเขาสวดภาษาบาลีไม่รู้ความหมายถึงจะแปลเป็นภาษาไทยนี่ก็ไม่รู้ความหมาย เพราะว่าถ้าไม่ปฏิบัติมันมันก็รู้แต่ชื่อของศัพท์ ชื่อว่าเมตตา ก็แปลเป็นภาษาไทยก็ได้จะใช้ภาษาบาลี แต่ว่า ถ้าเรายังไม่เคยฝึกจิตใจยังไม่ยังไม่มีเมตตาธรรมมันก็ยังไม่รู้ฮะ เพราะนั้นมัน การ การระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้มันก็มีสองระดับนะพระพุทธเจ้าคือพระพระบรมศาสดาของเราผู้ที่ บรรลุธรรมเปิดเผยที่เราศึกษาปฏิบัติได้มีทางออกจากทุกข์ได้ก็พระพุทธเจ้า ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เราต้องใช้ ในการพัฒนาชีวิตให้พ้นทุกข์ และพระอริยสงฆ์คือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเป็นผู้เป็นพยาน เป็นผู้ที่เป็นตัวอย่าง ถ้าหากว่ามีแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียว เราก็คงจะไม่เชื่อว่าการปฏิบัติธรรมมีผลจริง แต่เพราะเรามีพระอริยเจ้า เป็นเป็นผู้ที่ปฏิบัติ ดีจนได้ผลดีแล้ว เราก็ ก็เชื่อได้อย่างนี้อาตมาไป ไปอยู่กับลุงพ่อชา ทั้งทั้งทั้งที่ยัง ยังไม่รู้ภาษาไทย แล้วก็ ท่านเทศ ท่านเทศนานแต่ละครั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงเราก็ฟังไม่เข้าใจแต่ เรายินดีที่จะอยู่ตรงนั้นจะจะอดทนตรงนั้นเพราะว่าพอเขาใกล้ท่านเราก็ เชื่อว่ามรรคผลนิพพานมีจริง มันเป็นความรู้สึกที่ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่ทำให้เรายอมอยู่ตรงนั้นแล้วฝึกตอนนั้นและอดทนตรงนั้น เพราะความเชื่อในมรรคผลนิพพานซึ่งเกิดจากการเข้าใกล้ผู้ที่เขาถึงธรรมแล้ว ไม่ใช่เรื่องการสื่อสารการใช้ภาษาการให้ข้อมูลให้ให้ให้ธรรมะอะไรเท่าไหร่ มันเป็นเพราะเราก็ได้เข้าใกล้ อริยสงฆ์ เราจึงอดทน เราก็จึงได้ กล้า มอบกายถวายชีวิตกับพระศาสนา ฉะนั้นการการที่เราระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราก็ มันไม่ใช่ว่าแค่อ่านในบทสวดมนต์ถ้าเรา อ่านพุทธประวัติด้วย แล้วก็ศึกษาพระธรรมด้วยอ่านประวัติของครูบาอาจารย์ด้วยความหมายของ พุทธคุณ ข้อต่างๆของธรรมคุณของสังฆคุณจะชัดขึ้นแล้วก็จะรู้สึกปลาบปลื้มมันจะมีมีความสุขเราจะมีกำลังใจในการปฏิบัติเพราะฉะนั้นแม้แต่กล่าวสรรเสริญ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย ในเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในนอกจากความหมายที่กล่าวมาแล้วก็ยังมีความหมาย ว่าพระพุทธก็คือความรู้ความตื่นความเบิกบานธรรมะคือความจริง สังฆะคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะฉะนั้นก็เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่เราน้อมเข้ามาในในจิตใจของเราในภาคปฏิบัติ